การสร้างนิสัยการออมเงินไว้แต่เนิ่นๆนะคะ ย่อมเป็นผลดีกับเราในระยะยาว ยิ่งใครเริ่มออมเงินตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน หรือว่าเมื่อได้รับเงินเดือนเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ยิ่งเพิ่มพูนความร่ำรวยในอนาคต คลิปนี้นะคะ ลูกแก้วแนะนำ สาม ขั้นตอนวางแผนออมเงินฉบับมนุษย์เงินเดือน กดติดตาม beartai BRIEF แล้วไปดูกันเลย คำว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน ก็ออมได้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนส่ายหน้า เพราะปัญหาที่กำลังเจออยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็คือการบริหารจัดการเงินเขียวว่าแต่ออมเงินเลย แค่มีเงินใช้ถึงปลายเดือนก็ยากแล้ว แถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินเดือนที่ออกมาของเราเนี่ยหายไปไหนหมด การวางแผนการใช้จ่ายเนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนต้องทำอันดับแรก โดยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของแต่ละวันนะคะ เพื่อให้เราเห็นว่านิสัยการใช้เงินของเราเนี่ยเป็นยังไงมีเงินรั่วไหลตรงไหนบ้าง และเมื่อเรารู้นะว่ามีรั่วตรงไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะวางแผนปิดรูรั่วนั้นได้ค่ะ ก็จะทำให้มีเงินเหลือออมนั่นเอง ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือออมก่อนใช้ หมายความว่าเมื่อไหร่ที่เงินเดือนเข้าบัญชีนะคะ ก็หักเงินเป็นเงินออมซะเลย ทำแบบนี้นะจะช่วยสร้างวินัยการออมเงินให้ดีขึ้นค่ะ และทำให้เราเนี่ยมีเงินออมสม่ำเสมอส่วนจะออมเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความสามารถเลยค่ะ อาจจะเริ่มต้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน เช่น เงินเดือน หมื่นห้าพัน เนี่ย ก็หักเป็นเงินออมสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยใช้วิธีฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้งอกเงยขึ้นมาหน่อย ก็เอาไปลงทุนในกองทุนรวมก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ไหวนะคะ จะลดเปอร์เซ็นต์ลงมาก็ไม่ผิดค่ะ เพราะคนเราเนี่ยก็มีภาระแตกต่างกันแหละ แต่อย่างน้อยๆนะคะ ก็ขอให้ออมเผื่อยามฉุกเฉินของตัวเองบ้าง เดือนละ ห้าร้อย บาทก็ยังดีค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือสำรวจสวัสดิการ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ของมนุษย์เงินเดือนค่ะ โดยบางบริษัทนะจะมีตัวช่วยในการออมเงินอยู่ค่ะ ก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่งนอกจากเราจะออมเงินเองแล้วนะคะ ยังได้รับเงินสมทบจากนายจ้างด้วย ดังนั้นเมื่อเข้าทำงานแล้วก็อย่าลืมสำรวจสวัสดิการต่างๆ ของที่ทำงานให้ดีค่ะ เพื่อวางแผนใช้สวัสดิการเหล่านั้นให้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ขอขอบคุณแนวคิดดีๆแบบนี้นะคะ จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยค่ะ มนุษย์เงินเดือนทั้งหลายที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ เงินเดือนออกครั้งถัดไปเนี่ยอย่าลืมออมเงินก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะการวางแผนการเงินมีความจำเป็นสำหรับทุกคน ติดตามเทคนิคดีๆแบบนี้ได้นะคะ ทาง beartai BRIEF ค่ะ